อรุณสวัสดิ์ทำอะไรอ่ะ
แกะแผงไปตากแดด
อ๋อ
มันเริ่มมีกลิ่นอับชื้นแล้ว ข้างหลัง
ม้างแล้วเหรอ
ข้างหลังนี้แกะง่ายอยู่ คือแค่ถอดน็อตแล้วก็ดึงออก แต่ข้างๆนี้ต้อง หมุนไอ้เนี่ยออก
อืม
เพราะว่ามันมีล็อกตรงนี้
พัดลมไอเย็นทุกเครื่องต้องทำแบบนี้เลยเหรอ
ใช่ บางตัวก็จะมีแต่ข้างหลังแผงเดียว เหมือนตัวที่เรามีตัวแรกอ่ะ
อ๋อ
อันนั้นก็แค่แกะออก แต่อันนี้มันมี3ด้าน แต่จริงๆมันน่าจะทำให้แกะออกง่ายๆ แต่บางยี่ห้อก็คงแกะง่ายแหละ อันนี้มันเป็น ยี่ห้อจีนอะ
อืม
ก็อันนี้เราแกะพัดลมไอเย็นเนาะ เราควรจะถอดปลั๊กออกจาก เต้าเสียบก่อน ถึงแม้ว่าจะปิดเครื่องปั๊บ แต่ว่ามันยังมีไฟอยู่เมื่อกี้ คือเราปิดพัดลมใช่ไหม แต่ว่าเอาไขควงวัดไฟอะไปจี้อะมันก็ยัง มีไฟอ่อนๆอยู่ แล้วก็ ถึงจะปิดปลั๊ก3ตาที่มันเป็นสวิตช์อะ ปิดสวิตช์3ตา มันก็ยังมีไฟผ่านมาอยู่
สรุปก็คือต้องถอดปลั๊ก
ใช่ ต้องถอดปลั๊ก
จะได้ปลอดภัย
ต้องถอดปลั๊กก่อน จะได้ปลอดภัยนั่นแหละ เพราะว่ามันมีน้ำมีไฟเนาะ สามารถช็อตเราได้เลยง่ายๆ ปลอดภัยต้องมาก่อน
ทานตะวันออกดอกแล้วนะ สีเหลืองสวยใช่ค่ะ อันนี้ต้นไม่สูงนะ ถ้าอยู่ที่ตอนที่เรา ปลูกในฟาร์มต้นเขาจะสูงกว่านี้นะคะ พามาดูสลัดกันดีกว่า ใกล้เก็บได้แล้วมั้งเนี่ย อะไรนะ ป้าบอกว่าอะไรนะ อีก2 วันก็น่าจะเก็บได้แล้วมั้ง ใช่ไหมลูก กวย หา พามาดูด้านหลังกระท่อมดีกว่าค่ะ ถ้าใครยังจำได้เนาะ เราเคยขุดร่องน้ำไว้ ฝนมารอบเนี้ย น้ำเต็มเลย ขึ้นมาจะถึงตรงเนินที่เราแพลนว่าจะปลูกอะโวคาโดนะคะ แต่ว่ารอรถไถ ตอนนี้รถไถก็ยังไม่มาจนหญ้าขึ้นไปหมดแล้ว คือน้ำสูงมาก มะละกอล่าสุด ออกดอกแล้ว <laughs> นับวันรอเลย ตรงนี้มีหลายต้นนะคะ ต้นนี้ก็เป็นดอกละ ต้นนี้ก็เริ่มละ ได้เวลากินข้าวก่อนไปล้างแผล
อืม
ตัดไหมเมื่อไหร่นะป๊า
อันที่สาม
อืมก็คือโห2 อาทิตย์หลังเย็บเลยนะ
อืมนานหน่อย ก็แผลมันอยู่ใน ที่อับมันดูแลยาก
อืม
โอ้ใส่เห็ดหอมด้วย
ใช่
<laughs>
คิดว่าหมดฝนแล้วนะคะ ตอนนี้ฟ้าร้องหนักมาก ฝนมาแล้ว เมฆก้อนนี้ครึ้มสุดๆเลย
โอเคครับทุกคน วันนี้แม่บ้านอยากกิน หมูกระทะนะครับผมก็ เราก็ทำง่ายๆเลยนะครับ <laughs> มีพวก หมูพวก อะไรอยู่ในตู้เย็นก็เอามากินนะครับผม น้ำก็ไม่มีน้ำซุปนะ ใช้น้ำดื่มนี่แหละครับ ง่ายๆเลย ผักก็มีตามนั้นครับ มีอะไรก็ใส่ไป <laughs> แต่น่าจะอร่อยอยู่ครับวันนี้มีทั้ง เนื้อนะครับ แล้วก็มี นี่เป็นเบคอนนะครับผม น้ำจิ้มหมูกระทะเราก็ไม่มีนะ ก็เลย เอาซอสจิ้มแจ่วมากินนะครับผม
มาแล้วมาแล้วมาขอครกหน่อย
วันนี้บอลอยากกินหมูกระทะป่ะ
ใช่ จะออกไปกินข้างนอกก็ยังไงอยู่เพราะว่าเดี๋ยวต้องปิดร้านแต่จริงๆคือเราไม่มีลูกค้านะไปแค่แบบว่าอยาก เหมือน keep opening ไว้ว่าคนขับผ่านไปผ่านมาก็เห็นว่าร้านเปิดอยู่แล้วก็ปิดตอน 2 ทุ่มอะไรเงี้ย
เออ เป็นภาพจำไปว่า เปิดก็เปิด ปิดก็ปิดเวลานี้จริงๆ
ค่ะ ใช่ๆเพราะว่ามันก็บ้านของเราอะเนาะเราก็อยู่นี่ตลอดก็คือแบบเปิดทิ้งไว้ก็ได้ เออ
ม้าออกไปข้างนอกบ่อยๆก็ได้นะ
ทำไมอะ
ก็มาม้าไม่อยู่แล้วมีคนเข้ามา
อ๋อแล้วถ้าเกิดป้าชงไม่อร่อยแล้วทำไง
โทรถามสุด โทรถามทำไงทำไง
สุดท้ายแล้วลูกค้าก็ไม่กลับมาอีกเลย
<laughs> ใช่ไหม
เออ
วันนี้ก็ไม่ค่อยมีแดดเลยเนาะ แบบว่า
โหย อย่าว่า
ไม่ใช่แบบมันมีแดดแต่มันไม่ได้มียาวทั้งวันอะ
อืม
สักพักก็ครึ้มฝนโรยริน
วิ่งเก็บผ้า
แต่วันนี้ป้าขึ้นไปพักนานมากเลย
อืมก็ดีแล้ว
มาตบท้ายด้วยหมูกระทะตอนเย็นนะครับ วันนี้เรา กินล่าสุดตอนไหนฮะ
โหนานมากแล้วนะ น่าจะแบบ
นานมากนี่อย่าบอกว่า7 วันนะ
ไม่ หมูกระทะเหรอ ครั้งล่าสุดเราไปกินชาบู
<laughs> เออชาบู
ถ้าหมูกระทะนี่ก็คง2 เดือนแล้วมั้ง
เออ มันไม่ค่อยมีอะเนาะที่นี่ ร้านที่มีเราก็ไปมาหมดละ
อืม
จะไปร้านใหม่ก็โน่นหลายสิบโลเลยโอ้ทำเองดีกว่า
โอ้ 30เลยเหรอ
<laughs> กินสีเหลืองนี่นะ กินแรง กินมะเขือเทศ
มันต้องยำ อร่อยมากเลยนะว่า
โอเคครับกินอิ่มเรียบร้อยก็ ให้มาล้างจานนะครับ เดี๋ยวสักหน่อยก็ปิดร้านละใกล้ 2 ทุ่มละ ปิดคลิปแค่นี้นะครับวันนี้ <laughs> แล้วไว้เจอกันใหม่นะครับผมบ๊ายบาย ไหน เด็กๆมาลาหน่อยสิ ยืดยืด อ่ะกล้วยล่ะกล้วย กล้วย ยมหายไปไหนไม่รู้หายจับแมลงแน่เลย แอว ลาก่อนลูก